นึกก่อนว่าจะเล่นเพลงนี้มันจะผ่านไหมนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะคนละคีย์เลยนะ เอาแบบคีย์แบบง่ายๆนะครับนะครับ ไม่ต้องสูงมากนะ เมื่อกี้มันจะหลุดๆตรงไหน เฮาเองละเป็นนักต่อสู้ เพื่อกอบเพื่อกู้เอาชาติไทยคืน กลางค่ำนั้นบ่ได้ยืน กลางค่ำนั้น